เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการ save waveform เข้าตัว Oscilloscope นะครับ บางเวลาเนี่ยนะครับ อย่างเช่นกรณีเนี้ยนะครับ เราอยากต้องการวัด Channel 1 นะครับ ก็คือ อันเนี้ยนะครับสาย scope ตัวนี้นะครับ เป็นสายโป๊เป็นบวกก็ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็น ground นะครับ เราต้องการวัดอย่างนี้ นะครับ ทีนี้อันนี้เราต้องการวัดเป็น Input เนาะก็คือตรงนี้มันเป็น ไฟ AC อยู่แล้วถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการวัด output ตรงนี้นะครับ output ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็น full wave นะครับ อันนี้ก็อาจจะบอกว่าเป็น channel 2 ก็ได้นะครับ ซึ่งเราต้องการวัดให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ใส่สีนะ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า scope เนี่ยนะครับ มันใช้ ground เดียวกันทั้ง scope นะครับ เพราะนั้นจะเห็นเกิดว่าจุดนี้กับจุดนี้มันคนละ ground กัน เพราะนั้นวิธีการก็คือเราจะต้อง save วัดแล้วก็ save ground ตรงนี้ไว้ก่อน save รูปนี้ไว้ก่อนแล้วค่อยมา display ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราก็วัดตรง AC นะครับ ตรงนี้นะครับสัญญาณ AC นี่ขั้วกับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมกด auto save แล้วกันง่ายๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือสัญญาณ นะครับ 50 เฮิร์ตซ์ก็คือประมาณ 10 ประมาณ 12 ถึง 15 โวลต์นะครับ อันนี้คือไฟที่ออกมาตัวนี้ ทีนี้เราต้องการ save ตัวนี้เราไปที่ save record นะครับ แล้วก็ save waveform นะครับ แล้วก็ save to ไหน save เข้าไปที่ตรงไหนเราก็เลือกนะครับ ผมจะเลือกเป็นที่เป็น wave 1แล้วกัน waveform 1แล้วกันนะครับ แล้วก็กด save เข้าไป นะครับตอนนี้เราได้แล้วนะครับ เราได้ค่าแล้วนะครับ ลองดูก็ได้เราสมมติว่าเราถอดตัวนี้ออกนะครับ มันไม่มีสัญญาณแล้วนะครับ เรา save เข้าไปในเครื่องแล้วทีนี้เราจะ recall มา เราก็ไปที่ save and recall เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ recall waveform นะครับ เราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการ recall เมื่อกี้เรา save wave 1นะครับ แล้วก็ recall มานะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้คือค่าที่มันอยู่ในเครื่องนะครับ ทีนี้เราจะวัด channel 2นะครับ เราก็วัดที่ โอเคนะครับ โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะมีกราฟ ที่ออกมาเป็น output ตรงนี้แล้วนะครับ เทียบกับ input นะครับ อันนี้มันยังไม่นิ่งเราก็trigger นิดนึงนะครับ นะครับ เราก็จะได้กราฟที่เป็น output นะครับ แล้วก็ input ละนะครับ เหตุผลที่ต้อง save ในเคสนี้ก็เพราะว่าตัวระบบ ground มันคนละที่กันนะครับ เราไม่สามารถวัด channel 1 channel 2พร้อมกันได้นะครับ แต่ปัญหาของที่เราเจอโดยส่วนใหญ่คือ เอ๊ะเราจะเอารูปนี้หายไปได้ยังไงนะครับ รูปที่ save ไว้นะครับ วิธีการก็คือตามคู่มือของเครื่องนี้นะครับ ก็คือเขาให้กด default ตัวนี้นะครับ เอารูปนี้ออกนะครับก็คือกด default มันก็จะหายไป โอเคจบ